สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกระดาษทราย ที โอ เอ ที่ร้านมีขายนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ที โอ เอ ครับ นี่ครับ ที โอ เอ นะครับ ที โอ เอ นี้จะมีเบอร์ สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ไปดูกันครับว่ามีเบอร์อะไรบ้างครับ อันนี้คือกระดาษทรายของ ที โอ เอ นะครับ จะมีขายทุกเบอร์เลยนะครับที่ร้าน มีตั้งแต่เบอร์ สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย ไล่มาจนถึงเบอร์ แปดสิบ นะครับ อันนี้นี่เป็นกระดาษทรายเอ่อ ที โอ เอ นี่ครับดูหน้าตามัน ที่ขายอยู่นะครับ นี่ ที โอ เอ เบอร์ สองพัน ของโรงงานเลยนะครับ เอ่อ ส่วนด้านหลังนี่ อันนี้ด้านหน้า ที โอ เอ แท้ๆเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีบอกเอ่อวิธีคำแนะนำการใช้นะครับ คำแนะนำการใช้ แล้วก็จะมีบอกเบอร์ว่า ควรใช้เบอร์อะไรก่อน นี่ครับ ผิวโลหะก็ใช้เบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงเบอร์ สองร้อยยี่สิบ อันนี้คือผู้ผลิตนะครับ ที โอ เอ Pen ครับ ส่วนด้านใน อันนี้ครับ นี่ด้านใน ด้านในจะมีบาร์โค้ด มีโลโก้ ที โอ เอ แล้วก็มีบอกว่า เอ่อ from made in Japan Premium Grade นะครับ เป็นตัวนี้เป็น ห้า ดาวครับ เป็นกระดาษทรายที่ ที โอ เอ จำหน่ายอยู่นะครับ เป็นของแท้นะครับ อันนี้เม็ดทราย อันนี้เม็ดทรายเบอร์หกร้อยนะครับ โอเค โอเคนะครับ อันนี้เบอร์พัน เออ อันนี้เบอร์ร้อยนี่ เบอร์ร้อย เออสามร้อยยี่สิบขออภัย เนี่ยสามร้อยยี่สิบนะครับ หกร้อยกับสามร้อยยี่สิบ นี่ครับ คุณภาพของ ที โอ เอ นะครับ Made in Japan from Japan Premium Grade ครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ